สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรขนมลูกชุบ สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้ค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกให้นำถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสดี ถั่วจะได้ไม่เหม็นเขียวค่ะ พอล้างถั่วสะอาดดี จากนั้นเราก็จะแช่น้ำไว้ข้ามคืนค่ะ การที่แช่ถั่วไว้ข้ามคืน จะช่วยทำให้ถั่วของเรานึ่งสุกง่าย ที่สำคัญถั่วของเราจะนุ่มค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ถั่วไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างจนกว่าน้ำจะใสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างถั่วสะอาดดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมนึ่งถั่วกันเลย ใช้ผ้าขาวบางนะคะ ปูรองถาดซึ้ง จากนั้นก็เทถั่วลงไป พอเทถั่วลงไปเสร็จเราก็จะกระจายถั่วนะคะ ให้ออกจากกันเพื่อให้ถั่วบาง เวลานึ่งจะได้สุกง่ายค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ทำเป็นหลุมด้วยนะคะ เพื่อให้ความร้อนได้ดันขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำผ้าขาวบางนะคะคลุมไว้ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนน้ำร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ถั่วลงไปนึ่ง ส่วนการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นไฟกลางค่ะ เราจะนึ่งถั่วอยู่ที่ 40 นาที ส่วนระยะเวลาในการนึ่งถั่วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของถั่วด้วยนะคะ ถ้าใครใช้จำนวนเยอะก็สามารถนึ่งนานกว่านี้ได้ค่ะ หรือใครที่ทำจำนวนน้อยกว่านี้ก็สามารถลดเวลาลงได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งถั่วมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเช็คว่าถั่วของเราสุกหรือยังค่ะ เราจะตักถั่วขึ้นมา แล้วก็นำถั่วมาบี้ดูนะคะ ถ้าถั่วบี้ง่ายแบบนี้ก็แสดงว่าถั่วของเราสุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันต่อเลยค่ะ พอเตรียมส่วนผสมเสร็จจากนั้นเราก็จะมาเริ่มปั่นถั่วกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้พักถั่วไว้ให้อุ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะแบ่งถั่วใส่ลงไปปั่นนะคะ เราจะปั่นอยู่ที่ 3 รอบค่ะ เพราะในวันนี้เราใช้ปริมาณถั่วที่เยอะนะคะ เราจะแบ่งปั่นแบบนี้ค่ะ จะได้ปั่นง่าย พอแบ่งถั่วลงไปได้ปริมาณตามต้องการนะคะ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไป ในส่วนของกะทิเราก็จะแบ่งใส่ลงไปนะคะ ส่วนในขั้นตอนการปั่นถั่วถ้าต้องการให้ปั่นง่ายนะคะ เราจะต้องใส่ปริมาณน้ำที่เยอะพอประมาณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะปั่นถั่วให้ละเอียดดี พอเราปั่นจนหมดแล้ว จากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องปั่นนะคะ ถ้าใครที่สนใจ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์พิกัดไว้ให้ด้านล่างของคลิปค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั่นถั่วละเอียดดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วไปเทใส่กระทะ ส่วนกระทะที่ใช้ในวันนี้เราใช้เป็นกระทะเทฟลอนค่ะ พอปั่นถั่วละเอียดจนหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะนำมาตั้งไฟค่ะ ส่วนไฟที่ใช้ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อน ในส่วนของถั่วแนะนำให้ปั่นให้ละเอียดนะคะ เพราะตอนที่เรานำมาปั้น ลูกชุบของเราจะได้มีผิวที่เนียนสวยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะกวนถั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนถั่วของเราจะใช้ได้ ที่สำคัญในขั้นตอนนี้จะต้องกวนตลอดเวลา และอย่าหยุดมือนะคะ เวลากวนจะต้องกวนให้ถึงก้นกระทะด้วย ถั่วของเราจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ พอกวนถั่วมาได้สักพักจะสังเกตว่าถั่วของเราเริ่มง่วนขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ปรับมาใช้เป็นไฟอ่อน แล้วก็กวนไปจนกว่าถั่วของเราจะใช้ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไป เพราะจะทำให้ถั่วของเราไหม้ค่ะ พอได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาล ส่วนความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ จะได้ช่วยปรับรสชาติให้มีความกลมกล่อมค่ะ พอใส่น้ำตาลลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะกวนไปจนกว่าถั่วของเราจะใช้ได้ จากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กวนถั่วมาประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ จากนั้นในขั้นตอนนี้เราจะมาเช็คว่าถั่วใช้ได้หรือยังค่ะ โดยการหยิบมาปั้นดูนะคะ ถ้าปั้นง่ายแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สนะคะ จากนั้นเราก็จะนำออกไปพักไว้ในภาชนะค่ะ ส่วนในขั้นตอนการพักถั่วนะคะ ไม่แนะนำให้พักในกระทะ เพราะในกระทะยังมีความร้อนอยู่นะคะ จะทำให้ถั่วของเราไหม้ค่ะ ส่วนเคล็ดลับวิธีการกวนถั่วทำลูกชุบนะคะ เราขอแนะนำอย่ากวนแห้งเกินไป เพราะถ้าเรากวนแห้งเกินไปนะคะ ตอนที่เรานำไปปั้น ลูกชุบของเราก็จะแตกค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่าให้ถั่วเหลวเกินไปหรือว่าแฉะเกินไปค่ะ เพราะตอนที่เรานำไปปั้น ลูกชุบของเราจะทรงไม่สวยนะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำถั่วที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะ มาพักในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ถั่วของเราจะได้คลายร้อนดี จากนั้นในขั้นตอนนี้เราก็จะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้นะคะ เพื่อกันถั่วของเราแห้งค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะพักถั่วไว้ให้คลายร้อนก่อนนะคะ จากนั้นค่อยจะมาปั้นลูกชุบกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักถั่วไว้จนคลายร้อนดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วของเรามานวด เพื่อให้ถั่วได้คลายตัวนะคะ ตอนนี้เราพักไว้นาน ถั่วของเราอาจจะเซ็ตตัวค่ะ การที่เรานวดถั่วแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ถั่วของเรานิ่ม เวลาปั้นขึ้นรูปของลูกชุบก็จะทำให้เราปั้นง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดถั่วของเราจนนุ่มใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วมาชั่งกันเลยค่ะ ส่วนน้ำหนักที่ใช้ในวันนี้เราก็ใช้อยู่ที่ 6-7 กรัมนะคะ หรือในขั้นตอนการชั่งน้ำหนักใครต้องการน้ำหนักเท่าไหร่ก็ให้เราชั่งได้จำนวนตามต้องการเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่มีตาชั่งก็สามารถใช้วิธีการกะเอาได้ค่ะ ก็ใช้เป็น 1 ช้อนชานะคะ สำหรับท่านไหนที่จะทำขายแนะนำให้ใช้ตาชั่งจะดีที่สุดค่ะ เพราะจะได้ลูกชุบที่มีขนาดที่เท่ากันสำหรับท่านไหนที่จะทำทานเองก็สามารถใช้วิธีการกะได้ค่ะ ส่วนตาชั่งที่เราใช้ในวันนี้เราก็ใช้เป็นแบบใส่ถ่าน 3 ก้อนนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์พิกัดไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์สินค้าของเราได้เลยค่ะ ในขั้นตอนที่เราขึ้นรูปลูกชุบนะคะ แนะนำให้หาภาชนะมาปิดคลุมไว้ด้วย เพื่อกันตัวถั่วของเราแห้งค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย ในส่วนของถั่วที่เรากวนนะคะ เราก็ไม่ได้ทำหมดนะ เราแบ่งไว้ด้วยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มทำลูกชุบกันเลยค่ะ ในส่วนของรูปทรง ใครจะทำเป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะคะ แต่ในวันนี้เราใช้เป็นรูปทรงผลไม้ค่ะ ในส่วนของรูปทรงนะคะ เราจะใช้เป็นรูปทรงผลไม้ ก็จินตนาการตามความชอบของตัวเองเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบรูปทรงประมาณไหนก็ให้ปั้นได้ตามความชอบเลยนะคะ ลูกชุบชิ้นแรกที่เราทำในวันนี้ก็เป็นรูปมะม่วงนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ก็ให้เราใช้จินตนาการของตัวเองทำได้เลยนะ ส่วนของเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ชิ้นที่2เราจะทำเป็นรูปพริกนะคะ ก็ให้เราจินตนาการเองได้เลยนะ รูปพริกประมาณไหนก็ให้เราทำประมาณนั้นค่ะ ชิ้นต่อไปเราก็จะทำเป็นรูปส้มนะคะ ก็ให้เราคลึงเป็นลักษณะทรงกลมประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ จากนั้นเราก็จะมาทำรูปทรงต่อไปกันเลยค่ะ ทรงต่อไปเราจะใช้เป็นรูปทรงของมะยมนะคะ ในส่วนของมะยมเราก็จะกดลงให้มีความลักษณะแบนเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไม้จิ้มฟันนะคะ มากดลงไป เราจะกดอยู่ที่4ช่องนะคะ หรือใครต้องการให้เยอะกว่านี้ก็สามารถกดลงไปได้ตามความชอบเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำรูปทรงมะละกอค่ะ ก็ให้เราคลึงเป็นลักษณะทรงยาว จากนั้นก็จัดรูปทรงให้เป็นทรงมะละกอนะคะ พอได้ทรงมะละกอแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำไม้จิ้มฟันมากดลงไป4ช่องแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็ทำให้เป็นรูปทรงมะละกอนะคะ ต่อไปเราก็จะทำเป็นลูกชมพู่นะคะ ก็ให้เราใช้หัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้กดลงไปแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ดันตูดแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำไม้มากดให้เป็น4ช่องแบบนี้ค่ะ ในส่วนของรูปทรงก็ไม่ตายตัวนะคะ สามารถทำตามได้จินตนาการแล้วก็ตามความชอบของตัวเองได้เลยค่ะ ส่วนของเราก็จะทำประมาณนี้ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะทำไปจนกว่าถั่วที่เราปั้นไว้นะคะ จะหมดจากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเตรียมสีกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวสีผสมอาหารก็สามารถเลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ ใครชอบสีประมาณไหนก็ให้เอาสีนั้นได้เลย ในส่วนของเราก็จะใช้ประมาณ5สีค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผสมน้ำนะคะ ในส่วนของตัวน้ำถ้าใครที่ต้องการสีเข้มก็ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะนะคะ ต่อไปเราจะมาทดสอบว่าสีผสมอาหารที่เราใช้นะคะ ได้สีตามต้องการไหมนะคะ ก็ให้เราใช้ไม้จุ่มลงไปค่ะ จากนั้นก็นำมาซับด้วยกระดาษทิชชู่ ส่วนของเราก็จะใช้สีอ่อนๆประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบสีเข้มมากกว่านี้ก็สามารถปรับได้ ส่วนคนไหนนะคะที่ชอบสีเข้มมากกว่านี้ก็แนะนำให้หยดสีผสมอาหารลงไปเพิ่มได้ค่ะ พอเราได้สีตามต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำลูกชุบลงไปจุ่มค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบไว้แบบนี้ ลูกแรกเราก็จะทำเป็นส้มนะคะ พอจุ่มได้สีตามต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาซับด้วยกระดาษทิชชู่แบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นสีส่วนเกินนะคะ เราจะซับออกค่ะ จากนั้นก็นำมาปักไว้ในโฟมที่เราเตรียมไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะจุ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถั่วที่เราปั้นไว้จะหมด ค่อยมาดูกันค่ะ และในขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมซับด้วยนะคะ เพราะเป็นสีส่วนเกิน ตอนนี้เราก็ได้จุ่มสีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะคะ เราจะต้องพักไว้ให้สีแห้งตัวดี เพราะตอนที่เรานำไปจุ่มในวุ้นนะคะ สีจะได้ไม่ละลายออกไปค่ะ ในช่วงที่เรารอให้สีแห้ง เราก็จะมาทำในส่วนของตัววุ้นกันค่ะ วุ้นที่ใช้ในวันนี้เราก็ใช้เป็นยี่ห้อตานางเงือก 1A สำหรับท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์พิกัดไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์สินค้าของเราได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งหม้อจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนให้ผงวุ้นกระจายตัวดี แล้วก็ละลายลงไปในน้ำนะคะ พอคนจนผงวุ้นกระจายตัวดีแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะพักไว้ 15 นาที เพื่อให้ผงวุ้นของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักวุ้นไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดไฟ แล้วก็คนผงวุ้นของเราไปจนกว่าจะสุกดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดเวลา อย่าหยุดมือ เพราะถ้าหยุดมือจะทำให้ผงวุ้นของเราจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มวุ้นมาจนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเช็คว่าสุกหรือยังค่ะ ก็ให้เราสังเกตที่กระบวย ถ้าไม่มีลักษณะเหมือนเม็ดทราย ก็แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ พอวุ้นสุกดี จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบ ในส่วนของน้ำตาล ขอแนะนำเล็กน้อยนะคะ ถ้าวุ้นไม่สุก อย่าใส่น้ำตาลลงไปเด็ดขาด เพราะน้ำตาลจะไปรัดทำให้วุ้นของเราไม่สุกค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดี จากนั้นก็ปิดไฟ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำลูกชุบนะคะ ลงไปจุ่มแบบนี้ค่ะ ในส่วนของลูกชุบ อันนี้เราก็ได้พักไว้ให้สีแห้งดีแล้วนะคะ เราค่อยนำลงไปจุ่มแบบนี้ค่ะ ย้ำเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าสีไม่แห้งดี อย่านำลงไปจุ่มเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้สีละลายลงไปในวุ้นนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะนำลูกชุบนะคะ จุ่มลงไปในวุ้นแบบนี้จนกว่าจะหมด จากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นำลูกชุบลงไปจุ่มในวุ้นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้เซ็ตตัวก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักลูกชุบไว้จนเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะมาถอดออกจากไม้กันค่ะ เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดส่วนเกินของวุ้นออกให้หมดเลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำลูกชุบ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย ที่สำคัญนะคะ สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้ค่ะ ในส่วนของสีนะคะ ใครที่ชอบเข้มมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของสีผสมอาหารได้ค่ะสำหรับท่านไหนที่จะทำขายนะคะ ก็สามารถใช้กล่องมาบรรจุ แล้วก็นำไปขายได้เลยค่ะสำหรับราคาขายนะคะ ก็สามารถกำหนดราคาเองได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ